สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NatSkiMunday Ski with Nat ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันความรู้เรื่องที่รู้มาให้รู้ต่อกันค่ะ คลิปนี้ขอคุยเรื่องพื้นๆ เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับสกีนะคะ เช่นวิธีการอ่านแผนที่สกี หรือเรื่องที่ควรรู้ สิ่งที่ควรเห็นเกี่ยวกับสกีกันค่ะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง slope หรือ run การอ่านความหมายของสีต่างๆของ slope นะคะ นัดขออนุญาตใช้ทับศัพท์นะคะ เพราะว่าเวลาไปเล่นจริงๆ เราจะได้ชินกับศัพท์ที่เราได้ยินนะคะ อย่างเช่น green run หมายถึง very easy คือเป็น slope ที่ง่ายๆ ไม่ได้มีความชันมากนะคะ อันที่สองคือ blue run ก็คือ easy ก็คือไม่ถึงกับยากมาก ไม่ถึงกับง่ายมาก อยู่กลางๆนะคะ มีมีเนินเขาบ้าง มี flat บ้างประมาณนี้นะคะ อันที่สามคือ red run นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า difficult difficult ในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะมีเนินสูงชัน อาจจะไม่มากคือชันแต่ว่าไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่ได้ยาว ไม่ได้เป็น long run แต่ว่าถือค่อนข้างถือว่าชันแค่นั้นค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือ black run นะคะ very difficult ก็คือตัวนี้ก็คือจะชันมาก แล้วก็มีความยาวของ run ค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าเป็นส่วนของแคนาดาแล้วก็อเมริกาเขาจะใช้ green run blue run red run แต่พอมาเป็น black เขาจะเรียกว่าเป็น diamond นะคะ ก็คือ difficult แล้วก็ double diamond ก็คือ expert เขาจะใช้คำนี้นะคะสำหรับ expert only หรือว่า very very difficult นะคะ ก็คือยากยากยากถึงยากมากนั่นเองค่ะ ส่วนของ slope และก็คุณภาพของหิมะนะคะ slope หรือว่า run ก็จะมีแบบ groom ก็คือจะมีรถ piste basher นะคะ หรือ snow plow เขาเรียกนะคะ จะเป็นรถมากวาด slope ทุกคืน คือมาตะเตรียมเพื่อให้ความ smooth ถ้าหิมะมันถึงจุดแข็งก็คือมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง ไอ้รถ piste basher ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้มันจะตีหิมะ แล้วก็ทำให้มัน smooth อะค่ะ แล้วก็มันเขาจะเรียกว่า groom เพราะว่าเวลาเล่นสกี slope เนี่ย เล่นทั้งวันตอนบ่ายๆมา มันก็จะกลายเป็นก้อนๆ ก็ piste basher ก็จะมาตัดเตรียมให้เรานั่นเองนะคะ โดยทั่วไปทุกสกีรีสอร์ทนะคะ โดยเฉพาะที่อิตาลีเนี่ยจะมีรถ piste basher มา groom run หรือมา groom slope ให้ทุกสีทุกเส้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสนะคะ Black Run จะ groom อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือเขาจะให้มันคงสภาพนั้นอะถ้ามันเป็นน้ำแข็งก็คือเป็นน้ำแข็ง ถ้ามันเป็นก้อนก็เป็นก้อนๆไปเลยนะคะ แล้วก็สีแดงอาจจะ Groom วันเว้นวันหรือ สอง วันทีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นสกีก่อนจะขึ้นลิฟต์นะคะ ต้องเช็คที่บอร์ดก่อนอตรงหน้า gate ที่จะขึ้นลิฟต์ทุกครั้งค่ะ ถ้าสกีที่ฝรั่งเศสนะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ run ตัวไหน สีไหนที่เขาเตรียมไว้ให้เขา groom นั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีคนที่เล่นสกีเก่งมากๆเนี่ยดู same black run ทุกวันก็เขาจะเบื่อค่ะ ถ้าที่ฝรั่งเศสเขาก็จะเหลือไอ้ black run เนี่ยคือไม่ groom ก็คือ groom อาทิตย์ละครั้ง เพราะฉะนั้นมันจะมีความท้าทายของของอสกีบนน้ำแข็งมั่ง สกีบน mogul มั่งอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็เลย groom slope อาทิตย์ละครั้งค่ะ Groom slope หรือว่า groom run เนี่ยเป็น slope ที่ตัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ การเล่นสกีก็จะง่ายเล่นสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ เรียกได้ว่าใครๆก็ชอบล่ะค่ะ ง่ายดีค่ะ ง่ายต่อชีวิตดี คุณภาพของหิมะลักษณะที่สองนะคะ เรียกว่า slushy slope หรือ slushy run นะคะ มันจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ร้อนมากๆ หรือช่วงท้ายๆฤดูกาลสกีช่วง low season นะคะราวๆประมาณปลายเดือนมีนาเข้าเมษาประมาณนี้นะคะ หรือบางที สกีรีสอร์ทที่อยู่ต่ำมากๆ แล้ว หิมะละลายอะค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือหิมะเริ่มละลายและเล่นสกีบนหิมะเปียกนั่นเองค่ะ ซึ่งสกีแบบนี้ถือว่าอันตรายมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีหิมะเปียกๆมากๆ มันจะดูดสกีอะค่ะ คือถ้ามาเราเร็ว เราสกีมาเร็วๆ แล้วมาเจอหิมะเปียกนะคะ มันเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆ กับติดเบรกให้เราอะค่ะ ตัวเองก็เคยเป็นนะคะ แบบมาเร็วๆ แล้วไปเจอสกีเปียก ด้านล่างคือเริ่มสกีจากด้านบนลงมา พอมาถึงด้านล่างๆที่ไม่ได้สูงมาก เจอสกีเปียก เหมือนมันดูดสกีไว้อะค่ะ แล้วเราก็หัวขมำเลยล้ม เจ็บเหมือนเหมือนขา แล้วแล้วสกีไม่หลุดด้วยนะคะ ทำให้ขาเราอะเหมือนมันบังคับแล้วมันงอประมาณนี้ค่ะ อธิบายไม่ถูกก็คือ แต่แต่ว่าคือมันมันมันปวดอะค่ะ มันทำให้ขาปวดมาก เพราะว่าด้วยความที่เราล้มแล้วสกีอ่ะมันต้องหลุดออกจากรองเท้าสกี ซึ่งความเป็นจริงมันต้องอย่างนั้น แต่ว่ามันไม่หลุดก็เลยทำให้ตอนเราล้มอ่ะแล้วเราเสียการทรงตัวประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเวลาเล่นสกี ระวังเล่นสกีบนสกีเปียกแค่นั้นค่ะ ส่วน คุณภาพหรือลักษณะของหิมะลักอันที่สามนะคะ ก็คือ mogul slope นะคะ slope แบบนี้ก็คือ slope ที่มองดูเป็นก้อนๆ เป็นหลุมๆ ที่ทำขึ้นแบบตั้งใจเพื่อให้ผู้คนได้เล่นสนุกสนาน เขาเรียกว่าท้าทายนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนจะมีส่วนน้อยมากที่ทำไว้รองรับ คือส่วนมากมันเกิด mogul อ่ะ มันเกิดขึ้นเอง เพราะว่า อย่างสกีตอนบ่ายๆเนี้ยมันก็จะเกิดและ เป็น mogul เองบน slope เพราะว่าคนสกี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็หิมะก็ไปกองกองกัน มันก็เกิดเป็นก้อนๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าไม่มี piste basher เนี่ย แย่เลยล่ะค่ะลำบากเลย แล้วส่วนที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่อยๆ อย่างในภาพนี้นะคะ มันเกิดขึ้นเอง เพราะว่าเราสกีตรงจุดนั้นซ้ำๆบ่อยๆ ทุกวัน แล้วไม่มี piste basher ขึ้นไปตัดเตรียมไว้ให้ หรือไปไถปรับหน้าหิมะนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ไอ้สกีตัวเนี้ยมันเป็น mogul อยู่ตลอดเวลา ซึ่ง การสกีบน mogul เนี่ยต้องอาศัยทักษะย่อยืดของขาเป็นอย่างมาก แต่ถ้าทำเป็นนะคะ มันจะสกีสนุกมาก เพราะว่ามันจะเป็นเทคนิคแบบ mogul คือจะสกีอ้อมก้อนก้อนหิมะก้อนนั้นก็ได้ หรือจะสกีบน ก้อน mogul ก็ได้ แต่ถ้าสกีรอบข้างมันนะคะ มันจะเหมือนกับเราเลื้อยอะมันมันมันจะสนุกอะค่ะ ถ้าถ้าเล่นเป็นนะคะ คือมันจะกลายเป็นการเล่นสกีที่เพลินไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ถ้าเล่นเป็น คือมันจะใช้ทักษะในเรื่องของสายตา สายตาต้องดีเร็ว วางแผนเร็ว เพราะว่าการเลี้ยวเราจะเลี้ยวข้างๆ เราจะทำเป็นตัวซิกแซกซิกแซกลง เหมือนเลื้อยลงเลื้อยข้างๆกอง หิมะอะค่ะ เพราะฉะนั้นสายตาแล้วก็ขาจะต้องสัมพันธ์กัน ถามว่าเล่นไหม นัดเล่นค่ะ บ่อยครั้งที่ตาเห็นแล้วขาไม่ไปอย่างเงี้ย มีแบบว่า ปลายสกีเลี้ยวไม่ทันแล้วไปทิ่มตรงตรง mogul อย่างเงี้ย หัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นนัดก็จะเลือกเล่นนิดนึงว่าถ้าเออถ้าไอ้ mogul slope ตรงเนี้ยมันอยู่ใต้ ski lift เงี้ยไม่เล่นค่ะ เพราะว่า กลัวล้มกลัวอายค่ะ ถามว่ารู้จักคนบนลิฟต์ไหม ไม่รู้จักค่ะ แต่ว่าป้องกันไว้ก่อน เราไม่เล่นกลัวล้มค่ะ <laughs> ล้มต่อหน้าประชาชีนี่อายค่ะ ลักษณะของคุณภาพของหิมะ slope อันต่อไปนะคะ ก็คือ soft snow ก็คือ snow เป็นหิมะที่หนานุ่มนะคะ ซึ่งหิมะประเภทนี้ก็จะเกิดจากการที่หิมะตกใหม่ๆ ตกระหว่างวันแล้ว หนาๆเลยนะคะ อันเนี้ยสกีสนุกมากค่ะ เหมือนเหมือนเราลอยได้ เพราะว่าตัวสกีอ่ะจะโดนฝัง คือมันนุ่มอ่ะ แล้วสกีมันมันมันจะโดนฝังไปในหิมะ แล้วจะเห็นแต่ตัวเราเห็นแต่ขาเราเวลาสกีอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วมันสกีง่าย มันเร็ว มันพูดไม่ถูกอะค่ะ ต้องต้องลองนะคะ แนะนำจริงๆว่าต้องลองเล่นสกีบน soft snow เวลาหิมะตกใหม่ๆนะคะ หนาๆ คือแนะนำค่ะ แต่ข้อควรระวังเวลาเล่น soft snow นะคะ บนหิมะตกใหม่ๆ คือ เช็คการตั้งสกี binding ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าล้มแล้วสกีหลุดออกจากรองเท้าบูทนะคะ หาไม่เจอค่ะรับประกันว่าหาไม่เจอ เพราะว่ามันหิมะหนามาก เราเคยสกีแล้วไปเจอ คนแปลกหน้าไม่รู้จักกันนะคะ แต่ว่าเขาใช้ เห็นเขาใช้ ski pole อะค่ะ ทิมทิมทิมเราก็เลยแวะถามว่า you okay ไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาล้มแล้วสกีเขาหลุด แล้วเขากำลังหาสกีอยู่ เราก็ไปช่วยช่วยจิ้มจิ้มหาไม่เจอค่ะ เราก็เลยทิ้งเขา ให้เขาหาเองต่อไป ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสกีหายค่ะ ลักษณะของ slope หรือคุณภาพของหิมะอันต่อไปนะคะ เรียกว่า lack of snow คือหิมะไม่พอนั่นเองนะคะ อันนี้จะเจอบ่อยๆในรีสอร์ทที่มีความสูงไม่มาก แล้วก็หิมะตกไม่พอเพียงนั่นเองนะคะ เวลาสกีก็จะเจอพวกหินพวกหญ้าโผล่มาเพียบเลยค่ะ แต่ว่าทางอิตาลีเขาจะดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะสร้างเขาเรียกว่า fake snow โดยการที่ต่อน้ำอ่ะเข้าท่อแล้วก็พ่นให้มันเป็นหิมะ เป็นแบบหิมะหลอกๆ แต่ว่าต้องอุณหภูมิต้องได้นะคะ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ก็ก็ทำ snow ปลอมไม่ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเวลาเล่นสกีบน slope ที่ lack of snow แบบนี้อันตรายที่เจอพวกก้อนหินพวกหญ้าโผล่มาเนี่ยอันตรายมาก เพราะว่าถ้าสกีบนหญ้ามันก็เหมือนเบรกดีๆนี่เองอะค่ะ หัวทิ่มหัวขมำได้ แต่ถ้าเป็นก้อนหินก็ก็โอเค แต่ว่าไม่โอเคสำหรับคนที่เป็นเจ้าของสกีจริงๆนะคะ เพราะว่ารอยข่วนเนี่ยลึกมาก เห็นแล้วแบบน้ำตาร่วงเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่เล่นสกีแล้วเช่าพวกอุปกรณ์มา แล้วสกีไปโดนก้อนหินเนี่ยเออก็ไม่เป็นไร ก็ก็เป็นไรแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่สกีของเราไง เราก็เออไม่เป็นไร แต่พอมันเป็นสกีของเรา น้ำตาร่วงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เวลาเลือกสกีรีสอร์ทที่จะเล่นก็เลือกที่มันระดับสูงกว่าทั่วๆไปนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องระแวงเรื่องสกีบน lack of snow ค่ะ และลักษณะสุดท้ายและไม่ท้ายสุดของคุณภาพและลักษณะของ slope หรือหิมะนะคะ เรียกว่า icy slope คือส่วนมากเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น red run หรือ black run หรือเกิดได้แม้กระทั่ง blue run นะคะ แต่ green run ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมจะบ่อยไหม ด้วยความที่หิมะมันละลายตอนกลางวันนะคะ แล้วตกเย็นมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเวลาเรารถ piste basher มาบางทีมัน groom มันปิดไว้ใช่ไหมคะไอ้แล้วข้างล่างอ่ะมันเป็นหิมะ เอ้ยมันเป็นน้ำแข็ง พอคนสกีเยอะๆ ไอ้หน้าหิมะข้างบนอ่ะหายไป มันจะเหลือแต่น้ำแข็งที่อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเวลาบางทีสกีมาดีๆ อ้าวไปเจอน้ำแข็งเงี้ย เออกลายเป็นเล่นไอซ์สเก็ตไป แต่ถ้าการทรงตัวเราดีนะคะ ไม่มีล้มค่ะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ว่า เออ เราเราสกีบนบน Icy เขาเรียก icy slope นะคะ ก็ก็ระวังนิดนึง ซึ่งบอกวิธีดูไม่ได้ เพราะว่าเหมือนที่นัดว่านะคะว่าพอมันกลายเป็นน้ำแข็งตอนกลางคืน แล้วรถ piste basher อ่ะมันไป groom ไว้แล้วมัน เหมือนหน้าเค้กอะค่ะ ปาดหน้าเค้กไว้ให้ดูสวยงาม พอเล่นไปเล่นมาคนสกีเลี้ยวไปเลี้ยวมาด้านหน้าหายก็จะเจอน้ำแข็งประมาณนี้ก็ระวังค่ะ แต่บางที่บางทีก็เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็น ice patch เลย ออย่างเช่น Black Run ที่ขึ้นไปสูงๆ แล้วมีลมพัดแรงๆเงี้ย ลมอ่ะพัดหิมะไปหมดเลย เหลือแต่ไอซ์ ส่วนของที่เป็นน้ำแข็งไว้ ice patch ไว้ เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า เออมันเป็นแผ่นน้ำแข็งเลย อันนี้ก็คือระวังนิดนึงค่ะ แล้วคุณภาพของ ice slope เนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ บางที่บางทีก็จะเป็นเขาเรียกว่า sugar lump อะค่ะ เหมือนเม็ดเหมือนเม็ดน้ำตาลเลยอะค่ะ เป็นก้อนเล็กๆๆๆๆๆแต่ไม่ใช่หิมะนะคะ มันคือน้ำแข็ง โดน piste basher บดบ้าง หรือมันมันเป็นแบบนั้นเองของมันบ้างเป็นต้นนะคะ แล้วที่เห็นได้ชัดเจนนัดเคยไปสกีที่นอร์เวย์ ซึ่งถือว่าไม่ใช่ภูเขาที่สูงมากแล้ว คือเหมือนเล่นไอซ์สเก็ตเลยค่ะ <laughs> อย่าล้มนะคะ เพราะว่าถ้าล้มก็คือจบอีกทีคือที่ด้านล่าง slope เลย เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ถือว่าเล่นยากค่ะ เล่นสกีที่นอร์เวย์จำได้ว่ารีสอร์ทชื่อ Trysil T R Y S I L อะนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัย ที่ว่าเล่นยากไม่ใช่แค่เป็นเฉพาะน้ำแข็งนะคะ คือมันหนาว ด้วยความที่มันหนาวมาก มันก็เลยเป็นน้ำแข็งนะ นัดว่านะ มันไม่ใช่หิมะ มันเป็นน้ำแข็ง คือสกีได้แป๊บเดียว มือเย็นเท้าเย็น เอาแวะไปดื่มเบียร์อีกแล้ว คือไปสกีกับคุณเพื่อนๆ คุณสามีนะคะ ปรากฏว่าสกีไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ ส่วนใหญ่คือนั่งดื่มเบียร์กัน เพราะว่ามันหนาวมากค่ะ ให้เราก็กิน hot chocolate แก้วแล้วแก้วเล่าเหมือนจะเป็นเบาหวานสวันนั้นเลยอะค่ะ และลักษณะสุดท้ายของ slope หรือหิมะ เอ้ย slope เรียก slope ไม่ได้สิ เพราะว่าจริงๆ มันไม่มี slope อันนี้เขาเรียกว่า off-piste นะคะ ก็คือไม่มี slope นั่นเอง ซึ่งการเล่น off-piste เนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องเดินขึ้นเขาแล้วสกีลงมานะคะอะอย่างที่อเมริกาเนี่ยมี off-piste เยอะมาก เพราะว่า รีสอร์ทส่วนใหญ่จะเป็นรีสอร์ทที่ไม่ connect เป็นแค่รีสอร์ทรีสอร์ทเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีทุกประเภทให้หลากหลายเพื่อที่คนเล่นน่ะเขาจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ เพราะฉะนั้นเขาจะมี slope ไว้ให้คนเล่นแล้วก็มี off-piste ให้คนเล่นเลือกเล่นได้ ซึ่ง off-piste ที่อเมริกาก็คือขึ้นขึ้นลิฟต์ไป แต่ว่า เราก็เลือกไปเอาว่าเราจะ off-piste เขาจะมีบอกว่า Black Diamond ไปทางไหน Double Black ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ Blue Run Green Run ไปทางไหนเราก็เลือกเอา ก็คือเราก็ต้องอ่านแผนที่เอาว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนนะคะ แต่ถ้าจะเล่น off-piste ที่ยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเดินขึ้น เพราะว่าจะไม่มีลิฟต์ ski lift ให้ขึ้น แต่มันก็มีบางที่นะคะที่เป็นแบบว่าขึ้นลิฟต์ไปหน่อยนึง แล้วก็เดินต่อไปเอาอะไรเงี้ยไม่ถือว่าลำบากมาก แต่โดยทั่วไปความหมายของคำว่า off-piste หรือ black country ก็คือคนจะต้องเดินขึ้นเขา เพื่อที่จะสกีลงมา คือการเล่นสกี off-piste จะไม่อาศัยลิฟต์ในการเดินขึ้นเขานั่นเองค่ะ และไม่อาศัย slope ในการตระเตรียม slope เพื่อสกีลงมา เป็น condition แบบไหนคุณภาพแบบไหน แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมบุญทำกรรมแต่งเลยค่ะ ก็คือคุณจะต้องสกีลงมา โดยที่เลือกไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนัทจะขอคุยเรื่องอการอ่านแผนที่ ที่สำคัญอันนึงก็คือ ดูความเสี่ยงของการเกิดหิมะถล่มนะคะขอขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง NatSkiMunday Ski with Nat ค่ะ แล้วอย่าลืมอย่าลืมนะคะ กดสับตะไคร้ใบมะกรูด กดกระดิ่งเสียงรัวๆ กดปุ่มไลค์ให้ลุกเป็นไฟ แล้วกดปุ่มแชร์ให้แหน่อีแม่เอ้ย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ